จูเบอร์รี่Healthy ค่ะมา ตอบคำถามในเรื่องของจะคาดิโอก่อนดี หรือว่าจะเวทเทรนนิ่งก่อนดีนะคะสำหรับใครนะคะที่วันนี้นะคะมีเวลาออกกำลังกาย อยากจะออกกำลังกายทั้ง 2 แบบทั้งคาดิโอและเวทเทรนนิ่งนะคะ เราจะเลือกออกกำลังกายแบบไหนดีนะคะคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับตัวเองค่ะว่าช่วงนี้เราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อ หรือเราจะลดไขมันชั่งน้ำหนักนะคะ ความต้องการของเราว่าช่วงนี้เราอยากสร้างกล้ามเนื้อมากกว่านะคะ ให้เล่นเวทเทรนนิ่งก่อนเลยค่ะ พอหลังจากเราเล่นเวทเทรนนิ่งได้ครบตามจำนวนครั้งที่เราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ย เวลาที่เหลือเราค่อยไปต่อคาดิโอ ซึ่งแรงของเราเนี่ยก็จะหมดไปแล้วนะคะกับเวทเทรนนิ่งนะคะ
สำหรับส่วนตัวนะคะก็มีเป้าหมายในการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มเล่นแกนกลางลำตัวด้วย roller slide ค่ะ ไม่ลืมเทคนิคถ้าเริ่มต้นโก่งหลังนะคะ เล่น 50 ครั้งค่ะวันนี้หลังจากนั้น ก็จะไปต่อคาดิโอค่ะ คาดิโอวันนี้ที่เลือกก็คือเล่นบาสเกตบอลค่ะ พาเด็กๆมาเล่นด้วย แล้วตัวเองก็ได้มากระโดดออกกำลังกายด้วยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะลดไขมันในร่างกายนะคะ เราก็เริ่มต้นจากคาดิโอก่อนเลยค่ะวันนั้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยมีเล่นเวทเทรนนิ่งนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะจูเบอรี่Healthy ค่ะ